โอ้แพ็คนี้สีดีเนาะใช้ง่ายนะสีประมาณนี้นะครับอ้าวมาดูกระเป๋ากันดีกว่านะอันนี้เป็นเป้นะครับแล้วก็เป็น กระเป๋าเป็นเหลี่ยมนะแล้วก็สะพายหลังนะครับ ราคาบอกราคาเลยนะ1390นะครับ1390 1590นี่อ้าวมาดูตัวนี้ก่อนดีกว่า นี่เป็นอันนี้ที่ใส่กระบอกน้ำนะนี่มีที่ใส่กระบอกน้ำนะ ฟึบอันนี้เป็น ที่ใส่ของด้านหน้าครับก็มีตัวเนี้ยทุกตัวจะมีลวดลายเหมือนกันนะครับเวลาเปิดข้างในมาจะเป็นลวดลายเป็นฟอนต์แบบนี้หมดเลยนะครับสวยดีนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นที่ใส่ร่มก็ได้ใครอยากจะใส่ร่มนี่ปึ๊บ ที่ใส่ของก็จะไม่ใหญ่มากนะครับตามสไตล์ของมัน ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะตัวนี้ มาดูที่ใส่ไม้ดีกว่ามีคนจะชอบถามว่าใส่ได้ประมาณกี่ไม้ นี่นะครับคือเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นช่องใส่ไม้ใช่ไหมจะต้องมีที่รัดไอ้นี่นะ
ทีละไม้
ที่รัดไม้ตรงนี้ก็ประมาณ 2-3 ไม้นะครับอย่างของลูกผมก็ใส่อยู่ได้4ไม้ นะครับเอ้ามาดูตัวเหลี่ยมกันบ้างตัวเหลี่ยมก่อนตัวเหลี่ยมปุ๊บ เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่ามันจะมีกราฟฟิตี้เอ้ยเป็นฟอนต์ตรงนี้นะครับสวยๆนี่ก็เหมือนเดิมนะครับที่ใส่ของ สวยดีนะสีตัวนี้ใช้ได้เลยใช้ได้ ชึบ นี่ มีฟอยล์ อันนี้เป็นช่องใส่รองเท้า แล้วก็ช่องใส่ของ นี่ที่ใส่รองเท้ามันทะลุมานะ สำหรับตัวสองช่องเป็นแบบนี้นะครับเอ้ามาดูตัว ใหญ่สุดกันบ้างนะครับชึบ ในช่องใส่ไม้นะครับอันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ7ไม้เนาะ6-7 ไม้สวยๆนะครับไม่ต้องอะไรมาก อันนี้ช่องใส่ของนะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่อันนี้ที่ใส่รองเท้าอยู่ที่ตูด ไปดูก่อนใช่ไหมนี่ที่ใส่รองเท้าอยู่นี่ ปั๊บแล้วก็จะทะลุไปที่ช่องเมื่อกี้ แต่ยังไม่ได้ดูข้างหน้าเลยมันต้องเป็นฟอนต์เหมือนกันดิเป็นไหมมิกว่า
เป็น
ปึ๊บนี่เป็นฟอนต์
ว่าซีรีส์เดียวกัน
นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับกระเป๋านะจ๊ะสวยดีนะครับใครอยากได้ก็ตามราคาต้นคลิปเลยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย
แจ้ง